สวัสดีจ้ายายจอยสวีเดนจ้ามื้อนี้อยู่ในป่าเด้อจ้าเด้อป่าเฮาไปชมดอกไม้งามๆนำกันเด้อจ้าป่าไปทางพี่เด้อจ้าเด้อป่าเฮาไปชมกันป่ะ ป่าเฮาไปชมกันเด้อ ชมต่อเด้อจ้าเด้อ งามบ่จ้าเห็นบ่ ดอกใหญ่ๆสวยๆสมบูรณ์มากเลย จะให้ดูนะคะจะให้ดูนะคะ มีมีมีสีสีนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชม ดู ท่านผู้ชมดูค่ะ ดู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  ดูสีนี้ ดูท่านผู้ชมดู จะให้ดูจะให้ดูจะให้ดู นี่ สวยมาก สวยมากค่ะ สวยสวยสวย แปลกตาแปลกใจ สวยงามมากค่ะเห็นไหม ดูสูงสูงสิคะนุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะภูเขาสูง คงจะเต็มภูเขาหมดเลยค่ะ ยายจอยคิดว่ามันเต็มภูเขาไปเลยนะคะขนาดย้อนแสงนะคะนี่ ดูสิคะนู่น บนนู้นมันก็จะเป็นเขตโรงเรียนค่ะมันก็จะเลยไปนู่นหลังโรงเรียนไปนู่นแหละจ้ะ มีเสียงนกให้ได้ยินด้วยค่ะท่านผู้ชม เสียงนกด้วยจ้า มีเสียงนก ได้ยินไหมคะเสียงนก มีเสียงนกด้วยจ้า ดูสิคะนู่น เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ อยู่เลิศดบีนะคะนี่ หมู่บ้านเลิศดบี ตำบลเลิศดบี ดูสิคะนี่ อันนี้ตรงบันไดทางขึ้น ขึ้นเขายายจอยก็คงจะไม่ขึ้นหรอกค่ะ เพราะว่ายายจอย เดินไม่ไหวขึ้นไม่ไหว ขึ้นไปก็ไปเขตอันนี้น่ะคือเขต เขต เกือบเกือบถึงโรงเรียนนะคะท่านผู้ชม ขึ้นไปข้างบนนี้อีกก็มีอีกชั้นหนึ่งที่เราจะต้องเดินไปแต่ยายจอยไม่ไปหรอกค่ะ ดูแค่นี้ก็ เยอะแล้วค่ะดอกไม้ดูสิคะท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ดอกไอ้ ไอ้นี่ก็ เริ่มแตกใบแล้วนะคะต้นไม้เริ่มแตกใบแล้วอีกหน่อยก็ดูไม่ได้แล้วค่ะไม่มีให้ดูแล้ว ไม่มีให้ชมแล้วค่ะ เพราะอะไรเพราะว่า มันหมดหน้ามันแล้วมันก็จะไม่มีแล้วค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม ขาวเต็มไปหมดเลยดูนู่น ขาวเต็มไปหมดเลยนู่น ท่านผู้ชม ดูสิคะ ไม่ใช่อะไรนั่นนะค่ะ นู่น ดอกไม้นะคะไม่ใช่อะไรนะคะนั่นน่ะขาวๆคือดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ดูค่ะดูดูดู ชมเลยค่ะ ดูให้ชัดๆดอกไม้ค่ะท่านผู้ชมดอกไม้ดอกไม้ เยอะมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆค่ะ เป็นภูเขาเลย อืม ภูเขาภูเขาดอกไม้ ของจริง ของจริงของจริง ไม่ได้โกหกเลยของจริงเลยค่ะของจริงเลย ของจริงเลยนะคะของจริงเลยนี่นี่นี่ ดูสิคะนู่นข้างบนนู่นก็ทั้งเหลืองทั้งขาว เยอะ เยอะมาก นู่น ขาวเต็มไปหมดเลยทั้งสอง ที่เลย จะเดินให้ชม เรื่อยๆนะคะยายจอยก็เดินระวังหน่อย เยอะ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 จริงๆมีดอกสีชมพูด้วยค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูดอกสีชมพู นั่นสีชมพู ท่านผู้ชมเห็นไหมคะสีชมพูมันจะย้อนแสงนิดนึงค่ะสีชมพูอ่ะ สีชมพูจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เยอะเยอะมาก ตรงตรงนี้มันก็จะเป็นบ้านคนค่ะ ถัดขึ้นไปนู้นก็เป็นบ้านคนนะคะ แต่เขาก็มีทางเดินลงมาชมอยู่ค่ะ เขามีบันไดเดินลงมาอยู่บ้านเขา แต่เราก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในบ้านเขา เราก็จะเดินชมในป่า เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทุกคน ชมได้ค่ะ มาชมได้ ดูสิคะ เยอะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยนู่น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  เยอะจริงๆ เห็นไหมเยอะจริงๆ มีทานน้ำไหลตรงนี้ด้วยจ้ะโอ้โห โอ้โห มีน้ำไหลด้วยผู้ชมดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เห็นไหมคะ นี่ท่อน้ำ นี่มันมาตรงนี้ค่ะมันมาตรงนี้ นี่ทะลุตรงนี้ เป็นคลองเล็กๆจ้ะ เป็นเป็นคลองระบายเล็กๆลงไปนู่นไปลงไปต่อไปถึง ถึงถึง คลองใหญ่ตัวใหญ่ตัวที่อยู่ถัดไปนะคะ ชุ่มชื้นตรงนี้ที่ เลิศบีเนี่ย ชุ่มชื้นชุ่มชื้นค่ะ บรรยากาศดี แดดก็ ดีค่ะ สวยงามมาก มีแต่ดอกใหญ่ๆดูนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะจะให้ดู จะให้ดูดอกใหญ่ๆโอ้ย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 นี่ จะให้ดู นี่ จะให้ดูดอกใหญ่ๆ จะให้ดูดอกใหญ่ๆ โอ้โห เดี๋ยวยายจอยพาไปดูตรงนี้ค่ะ บุกป่าเลยงานนี้ บุกป่าเลยค่ะงานนี้ดูค่ะ ดูให้เต็มตา ดูให้เต็มตา ดูให้เต็มตาเลยค่ะ โอ้ยอันนี้ต้นไม้ต้นไอ้นี้มันต้นไอ้ไอ้ ต้นอะไรล่ะต้น ต้นเอียกเนี่ยเอียกกำลังแตกใบค่ะแตกยอด นี่สีชมพู สวยงามมากจ้ะ สีชมพูค่ะดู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 ยายจอยจะให้ดูค่ะ ดูชัดๆ นี่นี่นี่ ดูสิคะ สีชมพูค่ะ ไปเราเดินกลับ ดูเดินไปเรื่อยๆดูชมไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ ใหญ่สมบูรณ์มาก ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก เห็นไหม อันนี้ก็ดอก ดอกอะไรล่ะเนี่ย สามดอกนี่ ไม่ได้ เอาดอกเดียวนี้ดีกว่า อืมดอกเดียวไปหาอีกก่อน สวยสวยงามมากค่ะ ดูสิคะ ท่านผู้ชม ไม่ใช่น้อยๆเลย เยอะ เยอะมากผู้ชมดูสิ ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะนู่นนู่นใกล้ๆนู่น โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว อยู่เมืองนอกนี่ ได้ดูทุกอย่าง เห็นอะไรสวยๆงามๆเยอะ ดูสิคะ ดูสิคะดูสิคะ สวยงามดูสิขาวเต็มไปหมดเลย ขาวไปหมดเลยค่ะขาวไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆสมบูรณ์นะคะ ดูค่ะยายจอยจะให้ดู ยายจอยจะให้ดูค่ะ เยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆนู่นนู่นนู่น เยอะมากค่ะ ดูสิคะนู่น สูงสูงนู่น ไปบนเขานู่นก็เยอะ ตามภูเขาเยอะ เยอะเลยค่ะ ดูสิ เต็มเลยสองฝั่งทาง ดูสิคะสองฝั่งทางค่ะ นู่น เยอะค่ะ ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วคิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงบ้านเมืองไทยเนาะ ได้อาบน้ำตกเย็นๆ แต่น้ำตกอยู่ที่นี่มันอาบไม่ได้ค่ะ น้ำมันไม่สะอาด แต่สัตว์ก็กินได้ค่ะ สัตว์ก็ดื่มได้ สัตว์ นก กวางอย่างเงี้ย มันก็ดื่มได้ค่ะ ท่านผู้ชม สัตว์ ไว้ให้สัตว์ดื่ม สัตว์ก็ดื่มได้ ดูสิคะ เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ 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 เยอะมาก มีโขดหินด้วยนะคะ ท่านผู้ชม โขดหินใหญ่นะ ดูสิคะ ชุ่มชื้น เพราะอะไร เพราะมีโขดหิน มันก็เย็นไปหมดละค่ะ โขดหิน ดูสิคะ เยอะมาก โอ้โห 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 ที่ดูสิคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันมากมายขนาดนี้ หืม เยอะจริงๆ ดูสิ อืม เยอะจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำไหมคะ จะให้ดูนะคะ จะให้ดู สิ่งที่วิเศษ จริงๆ นี่ค่ะ โอ้โห วิเศษเลย ดูสิ นู่น ยังกะ ยังกะน้ำตกตาดโตน <laughs> ดอกไม้ก็สวยดูสินั่นกลุ่มนั้น สีชมพูทั้งหมดกลุ่มเลยค่ะ สีชมพูทั้งกลุ่มเลย ยายจอยไม่อยากจะลงไปเลย มันจะเหยียบ นั่น สวยมากเลยค่ะ สวย สวยมากเลย สีชมพู ดูสิคะ ทั้งสองฝั่งทางมีหมดเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาที่ตำลุ่มหมู <laughs> มีคนมาเดินออกกำลังกายค่ะ เฮสะเพิ่น สวัสดีเพิ่นจ้ะ สวัสดีเพิ่น คนที่นี่แหละค่ะ คนที่ ที่อยู่ที่เลิศบีนี่แหละค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ ท่านผู้ชมนู้น โอ้ย ยายจอยดีใจมากเลย สักวันหนึ่งยายจอยจะต้องมาดู มาดูน้ำตก สิ่งมหัศจรรย์ ดูสิคะ เขียนยาว โอ้โห จะเดินไปดูได้ไหมเนาะ จะเดินไปดูได้หรือเปล่าเนาะนี่ อยากไปจังเลย จะไปได้หรือเปล่าเนาะ เขาจะให้ไปไหมคะนี่ เขาจะให้เราลงไปหรือเปล่า อยากลงไปดูจังเลย ใกล้ๆจังเลยค่ะ มันมีทางลงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวยายจอยจะพาลงไปนะคะ สักครั้งหนึ่งค่ะ ลงไปสักครั้งหนึ่ง ลองดูนะคะ ลองดูค่ะ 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 ไปลองดู คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ยายจอยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า